สิบกว่าปีก่อนก็ได้มีโอกาสไป ใช้ชีวิตหลายเดือนที่ วัดอมรวดีของหลวงพ่อสุเมโธที่ประเทศอังกฤษ ตอนนั้นวัดอมรวดีก็เริ่มมีชื่อเสียง ในฐานะที่เป็นศูนย์กลางการปฏิบัติธรรมแบบเถรวาทในประเทศอังกฤษ หรือว่าในยุโรปเลยทั้งทวีปก็ว่าได้ เพราะแต่ก่อนการปฏิบัติธรรม แนวพุทธก็มักจะเป็นในแนวเซน ส่วนเถรวาทนั้นก็ไม่ค่อยหนักเรื่องการปฏิบัติเท่าไหร่ ในอังกฤษพระลังกาไปก็ ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งแต่ว่าในเรื่องการปฏิบัติก็ ไม่สำเร็จ ก็มา มาได้ผลก็ตอนที่หลวงพ่อสุเมโธ ไปตั้งสำนักที่ประเทศอังกฤษ ตั้งแต่ปีสองศูนย์ เอาวิธีการ แนวปฏิบัติ แบบหลวงพ่อชา วัดหนองประพงซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ค่อนข้างจะเคร่งในวินัยมาก ทีแรกคนก็ คิดว่าคงจะไม่ได้ผลเพราะว่าคน ยุโรปคนอังกฤษเขา เขาชอบเสรีภาพ นะเขาไม่เข้าใจเรื่อง วินัยสิกขาบทแบบวัดป่า แต่ว่าท่านก็ไปทำให้เขาเข้าใจจนสำเร็จสามารถที่จะดำรงชีวิตแบบพระป่าได้รวมทั้งการบิณฑบาต ก็บิณฑบาตกันทุกวัน ได้บ้างไม่ได้บ้างไม่เป็นไร แต่ว่า ก็เป็นโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกับ ผู้คน ซึ่ง ก็เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจ ตอนที่ไป อันนั้นเนี่ยก็เรียกว่าตั้งใจจะไป ไปเรียนรู้แล้วก็ไป ถือโอกาสไปเปลี่ยนบรรยากาศด้วย ไปวันแรกสองวันแรกนี่ก็ ก็ปรากฏว่ามีพระญี่ปุ่นรูปหนึ่งท่านบอกว่า ท่านไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ไหวแล้วไปดีกว่าอุตส่าห์อยู่วัดเซนแล้วก็ย้ายจากวัดเซนมาอยู่ เป็นพระเถรวาทคิดว่าจะได้ มีเวลาว่างๆคือท่านชอบค้นคว้าศึกษาพระสูตร นึกว่าจะได้มีเวลามาศึกษาพระสูตรก็ พระไตรปิฎก ก็ที่นี่มีแต่งานทำทั้งนั้น นะหนีงานจากวัดเซนมาอยู่วัดเถรวาทนึกว่าจะจะสบาย ไปดีกว่า อันนั้นก็เป็น เรียกว่าวันแรกๆที่ได้พบว่า สิ่งที่เรากำลังจะเจอที่วัดอมรดีนี้จะเป็นยังไง ที่นั่นนี่เรียกว่าตั้งแต่เช้าจนค่ำ โอกาสที่จะหลีกเล่น เป็นส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างน้อย ทำวัดก็ตีห้า ถ้าเป็นหน้าหนาวก็ตีสี่ครึ่ง ทำวัดเสร็จนั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมง เจ็ดโมง จากเจ็ดโมงก็ไป ทำความสะอาดกุฏิ ที่พักของตัว แปดโมง ก็ต้องมาพบปะกันพร้อมกันเพื่อมาฉัน เขาเรียกว่าข้าวโอ๊ต หรือว่าข้าวต้มแบบบ้านเราแต่เป็นข้าวโอ๊ต วันแล้ววันเล่าก็ข้าวโอ๊ตนี่แหละไม่มีอะไรเปลี่ยนไปจากนี้คือข้าวโอ๊ต ยกเว้นว่าวันไหน เป็นวันเกิดพระก็เขาอาจจะมีพวกขนมปัง แต่ถ้าไม่ใช่วันเกิดวันพิเศษก็ข้าวโอ๊ต หลวงพ่อสุเมโธก็อาจจะใช้เวลาพูดคุย สนทนาธรรม กับคณะสงฆ์ ซึ่งปกติก็มีพระประมาณยี่สิบ แม่ชีหรือว่าเรียกศีลธาราก็อีกสิบกว่า แล้วก็ฆราวาสอีกยี่สิบสามสิบวันหนึ่งก็ หกสิบเจ็ดสิบ สนทนาสักจนถึงเก้าโมงเช้า หลังจากนั้นก็ต้องแยกย้ายกันไปแล้ว บางคนก็ต้องไปทำความสะอาดพวกภาชนะที่ใช้ ในการ กินการฉันข้าวโอ๊ต ก็เป็นงานใหญ่ทีเดียวเพราะว่า ช้อนส้อมจานชามนี่ก็เป็นเกือบร้อย หม้อ ถ้วยโถโอชามอีก กว่าจะเสร็จก็เป็นชั่วโมงส่วนพระนี่ก็ต้องไปบิณฑบาต เดินกันเข้าไปในเมืองตัดผ่านป่าเข้าไป เข้าไปในเมือง เจอคนหลายประเภท ดีหน่อยก็มีคนมาทักว่าถามว่าเราทำอะไร ถ้าแย่หน่อยก็นั่งรถผ่านก็ ตะโกนมาด่า แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรยกเว้นในเมืองใหญ่ๆบิณฑบาตก็ไปตามบ้านคน สักสองสามบ้านแค่นั้นแหละ แล้วก็บ้านสุดท้ายก็ไปฉันน้ำร้อนน้ำชาเขาคุยกับเขา เสร็จแล้วเขาก็ขับรถมาส่ง ดูเหมือนสบายแต่ที่จริงลำบากเพราะว่ามันเดินไกล แล้วก็หน้าหนาวก็ทรมานมาก จะต้องมีแค่ว่า กล่องเล็กๆใส่ถ่านจุดไฟ เป็นถ่านอย่างดีแล้วก็จุดไฟ มันก็ไหม้อยู่ในถ่านนั่นแหละค่อยๆไหม้ เราก็เอามือไปจับ กล่องนั้นเป็นแค่เป็นการเอามือไปอัง บิณฑบาตไปก็เอามืออังไปเพราะว่าอุณหภูมิมัน บางทีมันก็ มันก็เกือบศูนย์บางทีต่ำกว่าศูนย์ กลับมาฉันเสร็จ ไม่ได้พักนะ ต้องแบ่งเวรกันทำความสะอาด ภาชนะที่ใช้ในการทำครัวรวมทั้งล้างชามด้วย เป็นงานใหญ่มากเพราะอุปกรณ์ นะเป็นร้อยร้อยชิ้น นะเป็นร้อยร้อยชิ้นกว่าจะเสร็จก็เกือบ เกือบบ่ายโมง บ่ายโมงมาเจอกัน เพื่อแบ่งงาน งานนี้ทำตั้งแต่บ่ายโมงถึงห้าโมงเย็น นะปัดกวาดเช็ดถูซ่อมแซมเสนาสนะ อย่างเสาที่เป็นรูๆเนี่ยเขาไม่ปล่อยผ่านเลยเขาต้องหาอะไรมามาอุด นะพื้นที่เป็นรูเนี่ยเขาไม่ปล่อยให้ อย่างรูตะปูเนี่ยเขาไม่ปล่อยเขาจะต้องมาเอาอะไรมาอุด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  นะ เรียกว่าต้องหางานทำให้ได้ นะคนที่เป็นหัวหน้างานนี้วันวันหนึ่งตอนเช้าก็ต้องคอยไปตระเวนดูว่าตรงไหนมีงาน ต้องหางานให้คนทำให้พระทำให้ฆราวาสทำฆราวาสก็ ตัดหญ้าพระนี่ก็คอยทำหน้าที่อุดหรือว่าซ่อมเสนาสนะ ซ่อมหน้าต่างเพื่อเตรียมรับหน้าหนาว ถ้าเป็นหน้าร้อนก็สบายแต่พอหน้าหนาวนี่งานช่วงนี้ก็ทรมานเพราะบางทีก็ไปทำกลางแจ้งมาไปทำข้างนอก เช็ดถูต่างๆ จนถึงห้าโมงเย็น ห้าโมงเย็นก็ได้พักหน่อยก็มีการฉันน้ำชากันคุยกันนิดหน่อย นะตอนนี้เราเป็นช่วงที่เรียกว่ามีเวลาว่างมากที่สุดคือสองชั่วโมง อาบน้ำเขียนจดหมายอ่านหนังสือเข้าห้องสมุด แล้วทุ่มหนึ่งก็ต้องมาเจอกันอีก ทำวัด แล้วก็นั่งสมาธิเกือบสามทุ่ม ถึงตอนนั้นแหละที่เป็นเวลาส่วนตัวของแต่ละคน ใครจะอ่านหนังสือต่อก็ทำกันตอนนั้นแหละกว่าจะได้นอนก็สี่ทุ่มบางคนก็นอนห้าทุ่ม นะตีสี่ตื่นนะเพื่อเตรียมทำวัด ชีวิตก็เป็นอย่างนี้ นะมีแต่งานงานนะ แม้แต่พระฝรั่งก็ยังรู้สึกว่ามันไม่ไม่เบาเลย มาบวชนึกว่าจะได้นั่งสมาธิ กลับต้องมาทำงานหรือถึงไม่ทำงานก็ต้องมาเจอหน้าผู้คน พระไทยส่วนใหญ่ก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่าที่วัดในเมืองไทยก็ส่วนใหญ่ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปปฏิบัติ งานกิจส่วนรวมก็มีน้อยอาจจะมีเฉพาะกลางวัน แม้แต่ในสำนักหลวงพ่อพงก็ แค่บ่ายสามก็มาทำงานชั่วโมงหนึ่งก็ปัดกวาด แล้วก็แยกย้ายกันไปปฏิบัติ แต่ของที่วัดอมรดีนี้ ขึ้นชื่อลือชามากว่าในเรื่องของงานการนี่ มีเยอะไปหมด เวลาส่วนตัวมีน้อย หลายคนก็ มีความไม่สบายใจ ว่าไม่มีเวลานั่งสมาธิ เขาคิดว่า มาบวชแล้วน่าน่าจะได้มีเวลาปฏิบัตินะแต่ไม่ได้มีเวลาปฏิบัติเลยอยู่อมรวดี ที่จริงเขาไม่รู้หรอกว่านั่นแหละคือการปฏิบัติแล้ว หลวงพ่อสุเมโธท่านก็ พยายามก็พูดว่าเนี่ยการ การมาปฏิบัติเนี่ยมันต้องเจอกับแรงเสียดทาน ถ้าปฏิบัติแล้วมันราบรื่นเนี่ยมันการปฏิบัติมันเจริญก้าวหน้าไม่เท่าไหร่ มันต้องเจอกับแรงเสียดทานแรงเสียดทานจากการทำงานแรงเสียดทานจากการสัมพันธ์กับผู้คน รวมทั้งแรงเสียดทานจากการที่ มันไม่มีเวลาที่จะหลบลี้หนีหน้าใคร แรงเสียดทานเหล่านี้เนี่ยถ้าหันมาดูใจ นะแทนที่จะเพ่งออกไปข้างนอก แทนที่จะไปเพ่งที่ ที่โน่นที่นี่ งานหนักจัง ไอ้หมอนี่มันอู้งาน อากาศก็หนาวเหลือเกินนี่มันส่งจิตออกนอกหมด แต่ถ้าเกิดว่าหันมาดูใจข้างใน เห็นใจที่มันบ่นเห็นใจที่มันอึดอัด นะ ไอ้อาการที่เห็นนั่นแหละมันจะช่วยการปฏิบัติ นะเจริญก้าวหน้าเพราะว่าที่นั่นท่านก็เน้นเรื่องการเจริญสติ คนไปคิดว่าต้องนั่งหลับตาตามลมหายใจถึงจะเจริญสติ ที่จริงที่นั่นก็มีโอกาสนะเพราะว่า ถ้าเป็นวันพระเนี่ย ได้เจริญสติเต็มที่เลยหรือตอนคืนหลังทำวัดสามทุ่มก็ นั่งสมาธิไป ถ้าวันพระเล็กก็ถึงเที่ยงคืนถ้าวันพระใหญ่ก็ถึงตีสาม ไม่ต้องนอนกันได้ทำสมาธิสมใจ แต่คนก็ยังรู้สึกว่างานมันเยอะ คนที่ไม่เข้าใจก็ค่อยๆ หาทางขยับขยายไปที่อื่น แต่ที่จริงแล้วนี่ ถ้าเกิดเข้าใจเนี่ยก็จะรู้เลยว่านี่คือ วิธีการปฏิบัติที่ กระตุ้นให้เกิดความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ที่จริงนี่ก็เป็นวิธีการที่หลวงพ่อชาท่านก็ใช้อยู่เสมอ นะก็มีพระฝรั่งเขาเล่าว่าเนี่ย ที่นั่นเวลาวันพระ วันพระ เล็กหรือพระใหญ่ก็ตามนะ ก็จะไม่นอนกัน ในระหว่างนั้นนอกจากมีการทำสมาธิแล้วก็มีการแสดงธรรม หลวงพ่อชาก็มักจะ นิมนต์ให้พระรูปต่างๆมาแสดงธรรมนะไม่ใช่แค่เจ้าอาวาสหรือว่ารองเจ้าอาวาสอย่างเดียว และเวลานิมนต์ก็ไม่ได้บอกล่วงหน้า เรียกว่าชี้ตัวกันตรงนั้นเลยอ๋อขึ้นไปเทศน์ พระที่ขึ้นไปเทศน์ก็ ไม่ได้เตรียมตัว แต่สิ่งสำคัญเนี่ยมันไม่ได้ที่ว่าพูดดีแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่าให้เขาได้ไปดูได้เห็นใจของตัว เวลาที่พูดแล้ว มันไม่ได้เรื่อง เวลาเกิดความอึกอักติดขัดขึ้นมานะ โดยเฉพาะพระฝรั่งนี่จะกลัวมากนะตอนแสดงธรรมเพราะว่าภาษาไม่ดี แต่บางท่านนี่ก็พูดไทยจนดีคล่อง เวลาท่านนิมนต์ให้ไปแสดงธรรมก็ มีความรู้สึกภาคภูมิใจ แต่ว่า ทีแรกก็ดูมันจะภาคภูมิใจนะให้พูด พูดยาวได้เป็นชั่วโมง บางท่านก็พูดได้ดี แต่พอจะลงจากธรรมะหลวงพ่อบอกเอาพูดต่ออีกชั่วโมงหนึ่ง ก็ต้องพูดต่อนะกลางดึกนั่นแหละ แต่พูดไปพูดไปคนก็ค่อยเริ่มหายเริ่มหายเริ่มหาย เสร็จแล้วหมดชั่วโมงที่สองแทนที่จะลงหลวงพ่อบอก พูดต่อคราวนี้คนนี่ไม่ว่าพูดเก่งแค่ไหน นะพอมาถึงชั่วโมงที่สามแล้วเนี่ย คนก็ค่อยหายหายหายไป บางท่านนี่ต้องบอกว่าเหลือแต่ตุ๊กแกมาฟัง นะ ไอ้ความมั่นอกมั่นใจนี่มันหมดไปเลยนะ ความรู้สึกภูมิใจว่าฉันแน่ฉันเก่งนี่หมดไปเลย เจอบรรยากาศเจอวิธีการแบบนี้ ปรากฏว่าได้ผลดีมากเพราะว่ามันได้เห็นใจของตัวเอง จากที่เกิดความภาคภูมิใจ นะพูดแล้วมีคนฟังลำดับข้อความได้ ให้คนเข้าใจได้เนี่ยก็มีความภาคภูมิใจ นะแต่ว่าพอตอนกลางๆท้ายๆนี่ ใจที่ฟูมันก็ค่อยแฟบแฟบแฟบเพราะคนนี่เริ่มหลับเริ่มสับประงก นะหายหายไปส่วนตัวเองก็เริ่มพูดไม่เป็น ไม่เป็นลำดับแล้วเพราะมันไม่รู้จะพูดอะไรแล้วพูดมาชั่วโมงหนึ่งแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรก็พูดสเปะสปะไปเรื่อย มันก็ได้เห็นใจของตัวเองที่เคยฟูก็ค่อยแฟบแฟบแฟบ ถ้ามันแฟบสุดๆเมื่อไม่มีคนฟังแต่ก็ต้องพูดไป นะคนก็หลับมั่งหายไปบ้าง มันได้เห็นใจของตัว แล้วทั้งหลายคนก็บอกว่าโหมดีมากเลยเพราะว่าหลังจากนั้นแล้วเนี่ย เวลาไปพูดที่ไหนไม่เคยกลัวเลยไม่เคยประหม่าเลย เพราะเจออะไรที่มันแย่สุดๆมาแล้ว ก็เรียกว่าใจเป็นปกติได้เวลาจะไปพูดในที่ หรือไปแสดงธรรมในที่ที่มีคน มันไม่กลัวแล้วเพราะว่าเจอที่มันแย่สุดๆไปแล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีการทำให้เกิดแรงเสียดทานให้เกิด ความไม่สบายใจความวุ่นวายใจข้างในนะ และตรงนี้ถ้าเกิดเข้ามาดูใจนี่มันก็จะเห็นเลย มันก็จะเห็นแล้วมันก็จะรู้จักตัวเองมากขึ้น นะไม่ว่าจะเป็นตัวกิเลสที่ฟูที่ทำให้ฟูหรือว่าทำให้แฟบก็ตาม บางทีท่านก็หาโอกาสสร้างปัญหาให้พระต้องกลุ้มอกกลุ้มใจกัน อย่างที่เคยเล่า สร้างโบสถ์เสร็จหลวงพ่อก็ให้ขนดินที่เหลือจากการสร้างโบสถ์ลงมา ขนดินกันเป็นเวลาสามวันเต็มๆตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงค่ำสิ่งแบบนี้มันไม่ได้เห็นจากชีวิตประจำวันเท่าไหร่มันต้องเจอกับ ปัญหา ปัญหานี่มันทำให้ให้เกิดปัญญาขึ้นมาได้ ถ้าไม่มีปัญหานี่ปัญญามันก็ไม่เกิดนะ ปัญญานี่มันจะเกิดขึ้นจากการที่เจอแรงเสียดทานเจอกับปัญหา อะไรที่มันไม่ใช่ที่เป็นสิ่งที่คุ้นเคย ในชีวิตของคนชีวิตของการปฏิบัตินี่บางทีมันถ้าทำไปนานๆนี่มัน มันลงล่องนะเคยชินกับวิธีการเดิมๆแต่ละวันแต่ละวันมีกิจวัตรที่แน่นอน ก็ดูเหมือนว่าสบาย ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นปัญหาได้เพราะว่า มันทำให้เกิดความเข้าใจว่าชีวิตนี้มัน ราบเรียบ มันแน่นอนคาดหวังได้ ซึ่งในจริงชีวิตของคนทั่วไปมันไม่ใช่อย่างนั้น ชีวิตชาวโลกเนี่ยมันเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน นะรถติดนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ไม่สามารถจะคาดกะเกณฑ์อะไรได้ ไอ้จิตที่มันเจอความแปรเปลี่ยนไม่สมหวังบ่อยๆเนี่ยมันเป็นจิตที่ตื่นตัว นะถ้าวางใจดีเป็นจิตที่ตื่นตัว เป็นจิตที่รู้ทัน แล้วก็สามารถที่จะปรับตัว ให้เข้ากับ ความเปลี่ยนแปลงได้ แต่ชีวิตที่มันราบเรียบแต่ละวันแต่ละวันก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม มันก็ไปสร้างมายาภาพว่า อะไรอะไรมันก็คงที่ คาดหวังได้ทุกอย่างมันมีความแน่นอนไอ้จิตที่มัน การตั้งจิตแบบนี้หรือเข้าใจแบบนี้เนี่ยมัน เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกื้อกูลต่อการสร้างปัญญา แล้วก็ไม่ทำให้เป็นจิตที่ รวดเร็วฉับไวในการ ในการรับรู้ปัญหา เพราะมันมีความคาดหวัง พอมีความคาดหวังแล้ว มันก็คิดว่าทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามความคาดหวังแต่ในโลกความเป็นจริงมันไม่มีอะไรที่คาดหวังได้ แน่นอน มันแปรเปลี่ยนไปตลอดเวลา การปฏิบัติในชีวิตแบบ แบบพวกเรานี่นะมันก็ ก็มีดีเหมือนกันแต่ว่ามันก็มีข้อเสียคือว่า มันราบเรียบเกินไป มันราบเรียบเกินไปจนกระทั่งมันไม่ค่อยเจอแรงเสียดทาน บางทีครูบาอาจารย์ที่ฉลาดท่านก็ต้องหาทางสร้างแรงเสียดทานให้เพื่อให้เกิดความตื่นตัว ไม่งั้นจิตมันจะลงล่องนะลงล่องวันเดิมๆทำเดินๆ อะไรๆก็เหมือนเดิม จนกระทั่ง พอมาเจอปัญหา ที่มันเป็นความผันผวนแปรปรวนในชีวิตหนักๆเข้ารับมือไม่ไหว เช่นเจ็บป่วย หรือว่าเจอคนที่ไม่ถูกใจเจอความขัดแย้ง หรือว่าเจอความเจ็บความป่วยแม้กระทั่งความตายเนี่ยมันรับมือไม่ได้เพราะว่า ทุกอย่างดูเหมือนว่าเคยคิดว่ามันราบเรียบสม่ำเสมอ ซึ่งที่จริงมันเป็นความเข้าใจที่สวนทางกับความเป็นจริง เป็นประเพณีของพระสมัยก่อนแล้วก็ต้องมีการธุดงค์นะเพื่อให้มันได้เจออะไร ที่ไม่เหมือนเดิมมั่งจะได้เป็นการท้าทายแล้วก็สร้างแรงเสียดทานเพื่อทำให้เกิดทุกข์ ต้องทำให้เกิดทุกข์เพราะว่าทุกข์นี่มันจะทำให้ ให้เกิดปัญญาได้ ทุกข์นี่ถ้าเกิดว่าเราเราเห็นทุกข์นะ ไม่ใช่เข้าไปเป็นทุกข์นะถ้าเห็นทุกข์นี่มัน มันเกิดปัญญาได้ นะจิตมันพลิกได้ถ้าเห็นทุกข์เข้าไปซึ่งซึ่งหน้าตรงๆ ครูบาอาจารย์อะไรท่านนั้นก็เล่านะ บางทีก็จิตมันก็พลิกตอนที่ เกิดปัญหาขึ้นมา ถ้าอาจารย์ประโมทท่านก็เล่าเนี่ยมีตอนที่เป็นฆราวาสนี่ มีคราวหนึ่งมีฝนตกหนักมากนะเพื่อไม่มีร่ม พอออกจากที่ทำงานนี่เจอฝนเข้าไปเต็มเป่าเลย เพลิน จะต้องไปไปหาเพื่อนที่อีกที่หนึ่ง ปรากฏว่าพอไปถึง ที่พักของเพื่อนนี่ตัวเปียกหมด เปียกซกเลยนะ ก็นั่งสั่นอยู่ที่เพิงหน้าหน้าที่พัก ใจก็กังวล ว่า ถ้าเจอแบบนี้เข้าพรุ่งนี้คงจะเป็นไข้คงจะเป็นหวัดแล้วล่ะ เป็นห่วง นะว่าจะทำงานไม่ได้นะเจ้านายก็ดุด้วย ไอ้ตอนใจที่มันวิตกกังวลเนี่ยปรากฏว่าเกิดมีสติ มาเห็นความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นเนี่ย จิตมันพลิกอย่างแรงเลย ตอนนั้นท่านปฏิบัติมาพักหนึ่งแล้วเนี่ย แต่ช่วงขณะนั้นเนี่ยพอเห็นความวิตกกังวลที่มันเกิดขึ้นจิตมันพลิก เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างมากเลยเรียกว่าไอ้ความ ความยึดถือว่าเป็นว่ากายหรือใจเป็นเรามันมันขาดสะบั้น อีกท่านหนึ่งท่านก็เคยท่านก็เล่าเนี่ย นั่งปฏิบัติอยู่ ตอนกลางคืนปรากฏเขาจุดประทัดกันตูมตูม ทีแรกก็ตกใจเสร็จแล้วก็หายไป มันกดจุดจุดอีกตูมหนึ่งตกใจ ขณะที่ตกใจนั่นเองจิตหันมาดูจิตหันมารู้หันมาเห็นความ ความตกใจ ตอนนั้นจิตมันก็พลิกทันทีเลยเปลี่ยนไปเลย ถ้าไม่มีความตกใจบางทีก็ไม่เห็น ไอ้การเปลี่ยนแปลงก็ไม่เกิดขึ้น และบางทีไอ้การที่คนเราเจอ กับปัญหาเจอกับแรงเสียดทานเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันเป็นของไม่ดี อย่าไปคิดว่ามันเป็นตัวอุปสรรค ขัดขวางการปฏิบัติ นะถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นก็แสดงว่าการปฏิบัติของเรามันแคบ นะมันคับแคบเพราะจริงแล้วชีวิตประจำวันนั่นคือการปฏิบัติ และการปฏิบัติจะให้ผลดีมันต้องเจอเจอตัวทุกข์นะ เจอตัวทุกข์เข้าไป แล้วก็เป็นหน้าที่ของสติที่จะต้องเห็นตัวทุกข์ให้ได้ เพราะถ้าไม่เห็นมันก็ไม่เกิดปัญญา ทุกข์มีไว้เห็นไม่ใช่มีไว้เป็น พระพรหมคุณาภรณ์ท่านสรุปง่ายๆ ทุกข์มีไว้เห็นไม่ใช่ มีไว้เป็น เห็นทุกข์ไม่ใช่เป็นทุกข์ ปัญหามีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กลุ้ม คนที่ไม่เข้าใจเจอปัญหาก็กลุ้ม ว่าในชีวิตการงานหรือในชีวิตครอบครัวเจอปัญหาเอาแต่กลุ้มแต่ไม่ได้มองว่า เขามีไว้ให้แก้ ปัญหามีไว้ให้ใคร่ครวญไม่ใช่มีไว้ให้คร่ำครวญ นะเจอปัญหาแล้วคร่ำครวญบ่นตีโพยตีพายว่าทำไมต้องเป็นฉัน หรือไม่ก็โทษคนนั้นคนนี้ไม่เป็นธรรมเลยเจ้านายไม่เป็นธรรม นะไอ้หมอนี่มันแย่มากนะ ไม่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อ ถ้าเราบ่นอย่างนี้เราก็เป็นทุกข์เปล่าๆ แต่ถ้าเกิดว่าเรา หันมาดูใจของเรา มันก็จะเห็นเลยนะมันก็จะเห็นใจที่มันดิ้น นะที่มันดิ้นเพราะมันมีอุปาทาน เพราะมันมีความยึดติด มันยึดติดกับความคาดหวังว่าต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ นะ เราไม่ได้ตระหนักไม่ได้เข้าใจว่าความจริง มันไม่ได้อยู่ในอำนาจของเราเลยไม่มีอะไรที่คาดหวังได้ว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นะ จิตที่มันยึดกับความคาดหวังนี่คือจิตที่พร้อมจะทุกข์ตลอดเวลา ไม่ว่าจะคาดหวังเรื่องอะไรก็ตาม แต่เวลาเราคาดหวังว่าเขาต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เนี่ย อันนั้นคือเรากำลังขุดหลุมพรางให้กับตัวเราเอง แล้วซึ่งคนส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นนะว่าไอ้ที่ทุกข์เนี่ยไม่ใช่เพราะว่า คนอื่นเขาไม่น่ารักแต่เป็นเพราะใจของเราที่มันไปยึดติด ก็ต้องดูให้ได้ว่ายึดติดเรื่องอะไร มีอุปาทานเรื่องอะไร นะ บางทีเราก็มีอุปทานคาดหวังให้เขาชื่นชมสรรเสริญเรา เขาไม่ชื่นชมสรรเสริญเราก็ทุกข์ เขาไม่มีสัมมาคารวะกับเราเราก็ทุกข์ เขาไม่ให้เกียรติเราเราก็ทุกข์เพราะเราไปยึดว่าคนอย่างเราต้องได้รับเกียรติ อันนี้เราไม่รู้ว่านี่เรากำลังไปติดหัวโขน ไปสวมหัวโขนแล้วก็ติดหัวโขน ไปคิดไปคาดหวังว่าเขาต้องทำกับเราอย่างโน้นอย่างนี้ หรือว่าอยู่ในวัดเนี่ยก็ต้องคาดหวังว่าต้องเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้นะ พอมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเอามีงานทำมีอะไรต่ออะไรขึ้นมา ทุกข์แล้ว ทุกข์เพราะไป ใจมันไปเพ่งข้างนอกใจมันไปส่งออกนอก ว่ามันเขาไม่ควรทำอย่างนี้เขาไม่ควรทำอย่างนั้น แต่เราไม่ได้ถามใจเลยว่าแล้วทำไมใจเราต้องทุกข์ด้วย ทำไมใจเราต้องทุกข์ด้วย คนเรามักจะเอาสุขทุกข์ไปฝากไว้ข้างนอก ไปฝากไว้กับ เจ้านายไปฝากไว้กับพ่อแม่ไปฝากไว้กับ ดินฟ้าอากาศ บางทีก็ไปฝากไว้กับเศรษฐกิจเจอเศรษฐกิจแบบนี้น้ำมันแพงแบบนี้ โอ้ยจะอยู่ยังไง คนมักจะถามว่าเออทำไงน้ำมันจะลงนะ ทำยังไง ของราคาของมันจะลดลง ทำไงบ้านเมืองมันจะมีความปกติผู้คนเลิกวุ่นวาย แต่เราลืมถามตัวเองว่าแล้วทำไมในใจเราต้องทุกข์กับเรื่องพวกนี้ด้วย เราเอาแต่ถามว่ารัฐบาลเมื่อไหร่จะแก้ปัญหานี้แก้ปัญหานั้นเมื่อไหร่พวกพันธมิตรจะเลิกประท้วงเมื่อไหร่ ทักษิณจะทำอย่างโน้นอย่างนี้ แต่น้อยคนจะถามตัวเองว่าแล้วทำไมใจเราต้องทุกข์ไปกับเรื่องพวกนี้ด้วย สุขทุกข์มันเป็นเรื่องของเราแต่ทำไมเราเอาสุขทุกข์ไปฝากไว้กับคนโน้นคนนี้ ไปฝากไว้กับพันธมิตรไปฝากไว้กับรัฐบาลไปฝากไว้กับดินฟ้าอากาศ มันผิดประเด็นไปหมดเลย เราต้องถามว่าทำไมเราต้องทุกข์กับเรื่องพวกนี้ด้วย บางคนไม่ค่อยถามนะแต่ถ้าเกิดว่า เรา เราได้รับการฝึกมา ให้มีสติ เวลาเจอปัญหาแบบนี้แหละมันดีนักแล มันทำให้จิตเนี่ยหันมาเห็นตัวเองได้ชัดขึ้น มันเหมือนกับน้ำนี่มันต้อง มันมีตะกอนอยู่บางทีต้องเขย่ามันบ้างนะ เพราะว่าบางทีไปคิดว่าที่น้ำใสเพราะไม่มีตะกอน หารู้ไหมว่าตะกอนจริงๆมันนอนพื้น แล้วเราก็เลยประมาทคิดว่าเราเยี่ยมเรายอดแล้ว บางทีมันต้องเขย่า นะต้องเขย่า เพื่อให้น้ำนี่มันขุ่นจะได้เห็นตะกอน ก็จะได้รู้ความจริงว่าโอ้กิเลสเรายังเยอะอยู่ คนหลายๆคนเนี่ย ไปเข้าใจว่าที่ฉันสงบได้นะเพราะว่าฉัน ปฏิบัติดีแล้วฉันทำจิตดีแล้วฉันถึงสงบราบเรียบ หารู้ไหมว่าที่สงบราบเรียบเพราะสิ่งแวดล้อมมากกว่า เป็นเพราะทุกอย่างมันเรียบร้อยโอเคมากกว่า แต่ถ้าเกิดมีอะไรสักอย่างมันไม่เรียบร้อย เอาละ หงุดหงิดขึ้นมาเลย อย่างที่เคยเล่านางเวเทหิกานี่เป็นคหบดี หลงประมาทเข้าใจว่าที่ตัวเองเนี่ยมีความสงบสุขได้เพราะว่า วางปฏิบัติเอาไว้ดีปฏิบัติธรรมดี ฉันไม่มีความทุกข์ฉันไม่มีความโกรธเลย นะ พอไปเจอ เรียกว่านางทาสีนะนางทาสนะ แกล้งนอนตื่นสาย แกล้งนอนตื่นสายทำให้ ไม่ได้มาช่วยงาน แค่นี้แหละแกโกรธเลยนะนางเวเทหิกาโกรธโมโหใหญ่ นางทาสก็เลยชี้ให้ว่านี่ไง ที่ใจสงบได้นี่ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเป็นเพราะทุกอย่างมัน อยู่ในอำนาจของเขาทุกอย่างมันอยู่ใน ทำตามความคาดหวังของเขา แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มันไม่เป็นไปตามความคาดหวังทุกข์เลย นี่คือจิตที่ไม่มีการศึกษา นะจิตที่เป็นสงบได้เพราะสิ่งแวดล้อมนะ อยู่ป่านี่มันสงบได้อยู่แล้วหรือว่า สงบได้เพราะไม่มีอะไรไม่มีงานทำวันวันหนึ่งก็อยู่แต่ในกุฏิ มันก็สงบได้เนี่ยอยากได้อะไรก็มีคนหาให้ไม่ต้องไปทำมาหากินไม่ต้องไปเจอกับรถติด มันก็สงบได้นะไม่ต้องอ่านข่าวไม่ต้องฟังเรื่องราวที่คนมาบ่นว่ากัน มันก็สงบได้ แต่สิ่งที่จะ พิสูจน์ว่าเราปฏิบัติได้หรือไม่ก็คือการที่ไปเจอเผชิญกับปัญหาเหล่านั้น แล้วมันก็จะเห็นเลยตะกอนมันโผล่ไหมตะกอนมันขึ้นมาไหม อันนี้แหละคือสิ่งที่ จะทำให้เราได้เรียนรู้ตัวเราเองอย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นเองอย่าไปปฏิเสธนะอย่าไปกลัวแรงเสียดทานอย่าไปกลัวปัญหา บางทีเราก็ต้องหาทางล่อให้กิเลสมันโผล่มาบ้างนะ เหมือนกับเวลาคนเขาสู้กันยิงปืนกัน ทั้งสองฝ่ายซุ่มอยู่ในที่ที่มองไม่เห็น สมมุติว่าเราก็กำลังยิงสู้กับเขาถ้าเราอยากจะรู้ว่า เขาหลบอยู่ตรงไหน ทำยังไง วิธีการคือต้องส่ง ให้คนออกไปล่อเป้า ให้คนออกไปล่อ พอยิงมาก็เราก็จะได้รู้แล้วอ๋อปืนมันมาทางไหน บางทีเราก็ต้องล่อกิเลสมั้งนะ เพราะกิเลสบางทีมันหลบไหน มันหลบไหนก็ต้องล่อมันบ้าง วิธีล่ออย่างเดียวคือการไป เจออุปสรรคเจอปัญหา แล้วกิเลสมันก็จะออกมา มันจะโวยวายมันจะบ่นมันจะด่ามันจะ สารพัด การที่ ทำอะไรที่มันต้องท้าทายตัวเองเนี่ยก็คือเพื่อเหตุนี้ เพื่อจะได้รู้จักตัวเองเพื่อจะได้เห็นใจตัวเอง สมัยก่อนก็ธุดงค์นะ มันเปลี่ยนที่เปลี่ยนสถานที่เปลี่ยน สถานะ คนก็ไม่รู้จักนะอยู่ที่นี่ก็อาจจะเป็น เป็นเจ้าวาดเป็นใครต่อใครแต่พอไปอีกที่หนึ่งคนก็ไม่รู้จักแล้ว เดี๋ยวนี้เราที่ก็ไม่มีการธุดงค์กัน แต่ว่าก็มีธรรมยาตรานะ ธรรมยาตรานี่ก็เป็นวิธีการหนึ่ง เพื่อที่จะเขย่า เขย่าตัวกิเลสให้มันโผล่ให้มันฟุ้งขึ้นมา ดูว่ามันยังเหลืออยู่เท่าไหร่ ไปเจอแดดร้อนเผา ไปเจอผู้คนซึ่งไม่รู้จัก นอนกลางดินกินกาทรายกินอาหารที่ก็ไม่ไม่คุ้นปาก ต้องไปอยู่ท่ามกลางผู้คนทำอะไรก็ไม่สะดวก นอนก็ไม่เป็นเวลาตื่นก็ไม่เป็นเวลา อันนี้มันก็เป็นแบบทดสอบเล็กๆนะที่จะ ทำให้เราได้เห็นตัวเราเอง แต่ถ้าไม่ฉลาดก็จะไปเพ่งข้างนอก จะไปส่งออกนอก มันก็ไม่ฉลาดเลย เพราะเมื่อจิตส่งออกนอกมันก็จะไปโทษคนนั้นคนนี้ เราก็จะไปเรียกร้องให้เขาทำอย่างโน้นทำอย่างนี้ ตามใจเรา แต่เราไม่เคยดูใจ ถ้าไม่ดูใจก็ไม่ฉลาดแต่ถ้าดูใจเห็นใจ เห็นทุกข์มันก็ไม่ใช่แค่รู้ทุกข์เท่านั้น แต่ว่ามันก็สามารถจะพลิกจิตให้ ให้กลับมาเกิดปัญญาจนหลุดจากทุกข์ได้